ทัวร์จะลงไหม จัสติน บีเบอร์ให้กำลังใจ อิสราเอลทำดันใช้รูปนี้ซะงั้น ทั่วโลกต่างจับตามองกับสถานการณ์สงครามระหว่าง อิสราเอล และปาเลสไตน์ ซึ่งมีคนบาดเจ็บและเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก แน่นอนเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับประเด็นอ่อนไหวและละเอียดอ่อน เราไม่สามารถใช้บรรทัดฐานของตัวเองวัดได้ว่าใครเป็นคนผิด แต่ที่แน่ๆคือ มีคนบริสุทธิ์มากมายตกเป็นเหยื่อของสงคราม ถึงอย่างนั้นคนดังระดับโลกหลายคนก็ลงเอี่ยวกับเรื่องนี้ บางคนก็ใส่ใจต่อประเด็นอ่อนไหว แต่บางคนก็ดูเหมือนจะไม่ อาทิ เช่น จัสติน บีเบอร์ นักร้องชื่อดังที่มีผู้ติดตามในอินสตาแกรมกว่า 293 ล้าน เขาได้โพสต์สตอรี่ในอินสตาแกรมเป็นรูปซากปรักหักพังที่เขียนทับด้วยข้อความว่า Praying for อิสราเอล อธิษฐานเพื่ออิสราเอล แต่ที่เกิดเป็นประเด็นขึ้นมาก็เพราะซากปรักหักพังในรูปคือกาซา ดินแดนในปาเลสไตน์ซึ่งพังเสียหายจากการโจมตีทางอากาศของอิสราเอลต่างหาก จัสตินลบภาพที่ทำให้เข้าใจผิดออกอย่างรวดเร็วและแทนที่ด้วยพื้นหลังธรรมดาโดยยังคงข้อความ อธิษฐานเพื่ออิสราเอลไว้ แต่ก็ไม่ทันมันได้จุดประกายความเดือดดาลให้ชาวเน็ตส่วนหนึ่งไม่พอใจเขาไปแล้วเพราะคิดว่าจัสติน ไม่ใส่ใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ารูปนั่นคือที่ไหน เขาเพียงแค่มาโพสต์เอากระแส จัสตินจึงใช้อินสตาแกรมชี้แจงจุดยืน โดยแสดงให้เห็นว่าเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะใส่ร้ายชาวปาเลสไตน์หรือชาวอิสราเอล เขาปรารถนาที่จะยืนหยัดเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันกับทุกครอบครัวที่ได้รับผลกระทบจากความขัดแย้ง